กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มันนี้พาพี่น้องมาเก็บ ผักเก็บหญ้าจ้าพี่น้องพี่ ผักสุกอ่อนๆงามๆเลยพี่น้องเพีย สุดยอดเลยจ้าพี่น้องอุ้ย เอาประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ไปผัดนี่ ดอกมันจะเขาเจ้าไปเฮ็ดซาเด้อพี่น้อง ที่วีเห็นคนจีนเพิ่นเก็บไปเฮ็ดซานะที่เพิ่นอาศัยอยู่นำหมู่นี่พี่น้องเห็นบ่ งามๆจ้ะทุกคน เอาอ่อนๆจ้ะพี่น้อง ริมทางอยู่นะจ้ะทุกคน พุ่นนางกีฬามากินหญ้าทุกคนพุ่น มากินหญ้าแล้วกีฬาฮะ มากินหญ้าเหรอ จ้ะพวกเนี้ยมันอ่อนคักเดียว มีแต่ผักสุกเลยจ้าตอนยายวีมางวดนั้นยังว่าได้ขึ้นปานใดพี่น้อง มาเต้นฮะ มาเต็ม เก็บผักสุกกับหวีเหรอ ฮะ ไปไหนแล้วถุงยาง หาถุงใส่กันพี่น้องบัดนี้ เขามาเยอะเขามาเยอะ เขามาเยอะไม่เสร็จเขามาเยอะเขามาเยอะเขามาเยอะ พี่พี่น้องอ่อนๆจ้า เดี๋ยวจะใส่ถุงก่อนพี่น้องบ่สั่น ถ้าบ่ใส่ถุงมันอันนั้น เต็มมือเต็มไม้พี่น้อง เอาซัดทิ่มเบิดท่านี่ มีมีประโยชน์เด้อพี่น้องมีประโยชน์ ผักอันเนี้ย ผักสุกเนี่ยพี่น้องเอา ส่วนตัวว่านคือใบเหลียงนะแต่ใบเหลียงมันก็สิอยากอันนั้นจักหน่อยทุกคนยายหวีว่านะ อันนี้อ่อนๆแอะแหละจ้ะ ถ้าต้นใหญ่แล้วมันสิหยาพี่น้อง มันหยาบ่แซ่บอ๋อเหี่ยเบิดห่ามันนี่ เหี่ยหมดจ้ะ เหี่ยเขาเมีย เหี่ยหมดเลยพี่ทุกคน นี่แม่นหมดเลยทุกคน เข้ามาเหี่ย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  พี่แม่นหมดเลยถุงผักสุกจ้ะทุกคนนี่ พี่เห็นบ่ พุ่นยาวไปพุ่นแม่นหมดเลยพี่น้อง เอ๊ะเพิ่นบ่ทันได้มาไถนะทุกคน ผักสุกกุลาลัมพาพี่น้อง ทางญี่ปุ่นอีหยังก็โซโยกิอะไรสักอย่างนึงแหละทุกคน ที่พี่เห็นเขาอันนี้นะ เห็นพี่น้องทางญี่ปุ่นเก็บอยู่จ้ะพุ่นแม่นหมดเลย เอาใครมายืนข้อหม้อตรงนั้นวะนะฮะ ใครมายืนข้อหม้อตรงนั้นวะ เฮ้ ป้าดหลงทุ่งผักสุกพี่น้อง ว่าดันไปก็กีฬาไปตั้งหลายหม่อง เพียแม่นหมดเลยจ้ะ ว่าดันไปก็กีฬาไปพ่ออยู่ข้างคลอง ว่ายายพีก็บ่ได้เก็บหรอกนะ ยายพีก็บ่ได้เก็บหรอก กิน กินได้ทุกคน กินคือไฟไหม้อหย่างเดียวทุกคนก็เจ้าเผาอหย่างอยู่ อย่างข้างในบุล่ะ มันอ่อนอยู่นะทุกคนนี่ มันยังอ่อนอยู่ ยายหวีก็เอาแต่อ่อนๆจ้ะ พุ่นน่ะเต็มเลย แม่นหมดเลยทุกคนเพียแม่นหมดเลยจ้ะยาวไปพุ่นเลย นี่ต้นพี่น้องต้นแก่มันจ้ะ ต้นแก่มัน เก็บอ่อนๆ อีหล่ากินหญ้าอยู่พุ่น มันตรง ตรงนี้เป็นทุ่งนาเพิ่นนะทุกคนนี่เห็นบ่เพิ่นปลูกข้าวบาเล่แล้วพี่ อันนี้ทันได้ไถจ้ะฝั่งพุ่นเพิ่นไถแล้วทุกคน เนี่ยผักซุก ผู้ใดบ่กินก็ช่างเขาเจ้าเด้อยายหวีกินจ้ะ ผักซุกกุลาลัมพาพี่น้อง เยอรมันไวฟู้ดทุกคน จานใหญ่เติบแล้วนี่ เพียบักเนี่ยโอ้ยนี่แฮงอ่อน นี่อ่อนๆเลยจ้ะนี่ เพียบักเนี่ยป๊าดพี่น้องเขียวลืมๆอยู่เพีย เพียงามคักเด้อนี่ ลักษณะใบหมอกๆข้างหลังมันพี่น้อง หาว่าซั่นเด้ตะกี้เขาเจ้าเก็บเนาะ บ่เห็น มาเห็นแล้วก็เราบ่รู้น่ะเนาะทุกคนเนาะ เราบ่รู้ว่ามัน เกิดจั่งใด เอ๊ะเขาเจ้าจุดไฟนี่บ่เป็นหยังหรปกติตำรวจมาเลยนะ มีควันไฟรถดับเพลิงมาเลยจ้ะ นี่พี่น้อง ชมบรรยากาศพร้อมเนาะว่ามันเก็บแต่ผักจ้ะพี่น้อง เต็มเลย ผักกวางตุ้งก็หลายทุกคน ที่ต้นปกติต้นจะยาวๆสูงๆสิเลยนะ เห็นบ่ สิจะลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ที่เอาแต่อ่อนๆ บ่ต้องเฮ็ดบ่ซอยยากจ้ะทุกคน สับๆๆๆแล้วก็ ทุบกระเทียมใส่หม้อ ผัดเลยจ้ะ กินข้าวอิ่มแล้วเป็นหนาวๆร้อนๆทุกคน เอ๊ะอันนี้มันผักอิหยังน้อนี่เนาะ เออผักหูแมวตัวนี้พี่น้อง ผักหูแมวจ้ะนี่ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดวิดีโอเก็บจักเที่ยนะ บ่รู้เห็นแต่คนจีนเพิ่นเก็บกินจ้ะ พี่น้อง YouTube ก็เห็นอยู่นะเห็นเขาเจ้าเก็บอยู่ค่ะยายหวีทันได้เคยไปกินจ้ะ เอาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า มีแต่ผักสุกเลยพี่พี่น้องเบิ่ง พี่แม่นหมดจ้ะ งาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้าพี่น้อง เออ งาไม้ตำมือข่อยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะกินไม่ฟึมยัง กินไม่ฟึม กินไม่ฟึมเอ๊ะ กินไม่ฟึมโอ้ยมาหน่อยนี่ฮะ มาน้อยเว้ยมาน้อยขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า